ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Legend of Constellation Awakening นะครับผมอยู่กับผม ZixmaOne ครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับตัวเกมนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่และปรับเปลี่ยนระบบอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเกม LOC หรือ Legend of Constellation Awakening เนี่ยนะครับเป็นเกม NFT นะครับเป็นเกมที่สามารถ paytoearn ได้นะครับใครที่อยากศึกษาในตัวระบบของเกมตั้งแต่ต้นนะครับ Sigma ก็ทำคลิปมาเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะ ก็สามารถเข้าไปดูคลิปได้นะครับ playlist ของ LOC นั่นเองนะครับ playlist ของเกม NFT เพราะตัวนี้ทำคลิปมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของระบบล่าสุดละกันว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของเรื่องการที่เราจะถอนเงินนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราจะถอนเงินตัวเกมเนี่ยนะครับ ก็คลิกที่กระเป๋าเงินใช่ไหมแล้วเวลาเราถอนเงินตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขการถอนเงินอยู่นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็น 36 ชั่วโมงนะครับ ก็อยู่ที่ภายใน 1-2 วันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยตัวเกมเนี่ยนะครับเขาได้ปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเวลาการถอนเงินก็คือวันเดิมนั่นแหละก็คือวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ เวลา 9 โมงถึง 18 นาฬิกาก็คือ 6 โมงเย็นนั่นเองนะครับ แต่ว่าในตัวเวลาที่จะได้รับเงินอะตรงเนี้ยก็จะเป็น 12 ชั่วโมง หรือว่าเราดูประกาศตรงนี้ก็ได้นะครับ เขาเพิ่งเปลี่ยนเลยอันนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ก็เวลาที่จะได้รับยอดเงินในการถอนน่ะก็คือภายใน 12 ชั่วโมง ก็คือภายในครึ่งวันนั่นเอง ก็ทำให้เราสะดวกสบายเกี่ยวกับการถอนเงิน เราก็จะไม่ต้องไปรอเงินนานถึง 2 วันนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมนะครับ สามารถเข้าดูรายละเอียดในส่วนของค่าธรรมเนียมได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนในส่วนของหัวข้อแรกที่ Sigma จะมาแจ้งให้รับทราบนะครับในส่วนของการถอนเงินนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาพูดเรื่องในส่วนของกฎการได้รับในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ ค่าคอมมิชชั่นก็คือเวลาเราชวนเพื่อนเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นยังไงบ้างนะครับ ผมให้ดูที่ตรงหน้าจอของ Sigma เลยนะครับ Sigma ก็เปิดค่าคอมมิชชั่นให้ดูนะครับ ค่าคอมมิชชั่นจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือในส่วนแรกนะครับของตารางเนี่ยก็คือคุณสามารถได้รับค่าคอมมิชชั่นในการผลิต 6% ของผู้ใช้เลเวล1นะครับ ผู้ใช้เลเวล2ก็จะได้ 2% นะครับ เราจะได้รับจากผู้ใช้เลเวล2จากผู้ใช้เลเวล3นะครับ เราจะได้รับอัตราการผลิตนะครับค่าคอมมิชชั่นก็คือ 1% นะครับ ผลิตคืออะไรนะครับ ทุกๆ ครั้งที่มีการรับนะครับ รับในส่วนของรายวันนะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ รายวันก็คือ 6% ของผู้ใช้เลเวล1อะไรประมาณนี้ครับ 2% ของผู้ใช้เลเวล2แล้วทีเนี้ยผู้ใช้เลเวล1เลเวล2เลเวล3คืออะไรเลเวล1ก็คือผู้ใช้ที่เราส่งรหัสเชิญให้เขานะครับ แล้วก็เขาก็เอารหัสเชิญเราไปกรอก แล้วผู้ใช้เลเวล2คืออะไร ผู้ใช้เลเวล2ก็คือ ผู้ใช้ที่ต่อจากผู้ใช้เลเวล1ของเรา ก็คือผู้ใช้เลเวล1ที่เราส่งรหัสเชิญเขาส่งรหัสเชิญต่อไปอีกเป็นผู้ใช้เลเวล2แล้วผู้ใช้เลเวล3ก็คือผู้ใช้เลเวล2ส่งรหัสเชิญไปอีกต่อไปเป็นเลเวล3ค่าคอมก็จะลดน้อยลง แต่เราจะได้เต็มๆจากคนที่เราเชิญนั่นเองก็จะคล้ายๆเป็นเครือข่ายเลยนะครับ ถ้าแบบว่าเราทำกลุ่มให้เราแน่นพอเนี่ยค่าคอมมิชชั่นก็จะมาหาเราเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ดังตารางเลยครับที่ดูในหน้าจอนะครับ ทุกๆ ครั้งของการผลิตของตัวฮีโร่แต่ละฮีโร่นะครับ ตัวอะไรก็ช่างนะครับ ในส่วนของผู้ใช้เลเวล1 2 และ3นะครับเขาก็จะกลายเป็นค่าคอมมิชชั่นส่งให้เราตามเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้แต่ละเลเวลนั่นเองนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ ตามตารางก็จะเป็นดังนี้นะครับ ในส่วนของมังกรแห่งฟากฟ้าเนี่ยก็ตั้งแต่ 5 ดาวถึง 11 ดาวเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราดูที่ตาราง 11 ดาวเลยแล้วกันนะครับ ถ้าตาราง 11 ดาวเนี่ยนะครับ ค่าผลิตทั้งหมดของมังกรฟ้านะครับ ก็จะอยู่ที่ 2952 LOCC เห็นไหมครับ แล้วผู้ใช้เลเวล1ที่เขาเปิดในส่วนของมังกรฟ้าที่เขาใส่รหัสเราไปแล้วเขาไปรับทั้งหมดรวมทั้งหมดเลยนะ ไม่แน่ใจว่ากี่เดือนนะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น 6%รวมแล้วเราจะได้ 1,257 LOCC หรือตีเป็น USD รวมทั้งหมดอยู่ที่ 1,180 USDT หรือดอลลาร์นั่นเอง นะครับผม ตรงนี้ก็ถ้าแบบเราเชิญคนให้ซื้อมังกรฟ้า 11 ดาวนะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เราแล้วแหละนะครับว่าเราจะสามารถเชิญคนได้ กี่คนอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็คือตารางของค่าคอมมิชชั่นที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ใช่ว่าเป็นแค่ค่าคอมมิชชั่นในการผลิตนะ ค่าคอมมิชชั่นในการที่เพื่อนๆที่เราเชิญไปซื้อครั้งแรกเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเหมือนกัน ก็เนี่ยด้านขวาเนี่ยนะครับ ก็เป็นตารางบอกอยู่นะครับว่าซื้อครั้งแรกเนี่ยเราจะได้กี่ USDT ถ้าเพื่อนๆซื้อครั้งแรก 5 ดาว เราก็จะได้ 1.5 USDT นะครับ USDT นี่เราตีเป็นดอลลาร์เนาะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นในการเชิญเพื่อนๆ ก็ตัวเกมก็มีระบบอย่างนี้อยู่นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาแนะนำในส่วนของตัวมังกรฟ้านะครับ มังกรฟ้าเนี่ยถ้าเพื่อนๆซื้อเนี่ยนะครับ มันจะมีอัตราการผลิตอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวในส่วนของ 11 และ 12 ดาวเลยแล้วกันนะครับ 11 ดาวก็จะเป็นดาวส้ม 1 ดาวเนี่ย 12 ดาวก็จะเป็นดาวส้ม 2 ดาว อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตัวเนี้ยนะครับเริ่มต้นในการซื้ออยู่ที่ 1,180 นะครับ USDT นะครับ ในส่วนของมังกรฟ้าเนี่ยนะครับ 11 ดาวนะครับ ถ้า 12 ดาวจะอยู่ที่ 1,920 USDT นั่นเองนะครับส่วนอัตราการผลิตในรายวันแล้วคืนทุนแล้วได้กำไรตอนไหนเดี๋ยวจะมีตารางให้ดูดังนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูที่หน้าจอมังกรฟ้านะครับในส่วนของ 11 ดาวและ 12 ดาวเลยละกัน แต่ถ้าเพื่อนๆจะดูในส่วนของ 5 ดาวถึง 10 ดาวก็ดูในตารางได้นะครับ แต่ว่าจะมารีวิวในส่วนของ 11 ดาวและ 12 ดาวนะครับ อัตราการซื้ออย่างที่บอกครับ 11 ดาว 1,180 USDT 12 ดาว 1,920 USDT นะครับ รายวันแล้วนะครับ ในตัวของ 11 ดาวครับ ถ้าสมมติเราปัดเป็นเงินจริงเลยนะครับ จะอยู่ที่ 1,552 บาทนะครับ และในส่วนของตัว 12 ดาวนะครับ จะอยู่ที่ 2,643 บาทต่อวันนั่นเองนะครับ รวมระยะในการผลิตนะครับ 180 วันนะครับ ของ 11 ดาวอ่ะจะตกเงินอยู่ที่ 279,378 บาท ถ้าเป็นในตัว 12 ดาวก็จะอยู่ที่ 52,243 บาท ทีนี้ต้นทุนของเราถ้าตีเป็นเงินไทยอ่ะ 11 ดาวอยู่ที่ 44,840 บาท ถ้าผ่านไปในระยะเวลานะครับ 180 วันเราก็จะได้มาถึง 279,378 บาท สังเกตว่าจะได้กำไรอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในตัว 12 ดาว ทุน 72,960 ในระยะเวลา 190 วันเนี่ยเราจะได้มาถึง 500,000 เนี่ยก็คือกำไร 400,000 กว่าบาทแล้วนะครับ แต่ระยะเวลาในการผลิตทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูตัวเลขด้วยว่าในตัว 11 ดาว180 วันได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ในตัว 190 วันนะครับของตัว 12 ดาวก็จะได้ในส่วนของ 500,000 นั่นเองนะครับ เวลาคืนทุนของแต่ละตัวนะครับ 11 ดาวกับ 12 ดาวนะครับ อยู่ที่เลทประมาณ 29 วันนะครับ 12 ดาวอยู่ที่ 28 วัน เราก็จะคืนทุนมาแล้วนะครับ คืนทุนนี่หมายถึงอะไร หมายถึงว่าถ้าเราซื้อ 11 ดาวที่ 40,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับ เราต้องรอไปในระยะเวลา 29 วันหรือเกือบ 1 เดือนนั่นเอง เราถึงจะได้เงิน 44,000 ตรงนี้คืนที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของกำไรแล้วนะครับ แล้วก็ตัว 12 ดาวเราก็ซื้อ 70,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับ ใน 28 วันเราก็จะได้เงินคืน 70,000 กว่าบาทนี่แล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นกำไรเลยนะครับ ก็ระยะคืนทุนก็ใช้เวลาแค่ 1 เดือนนั่นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆสามารถเล่นฮีโร่ตัวต้นๆก็ได้นะครับ ตัว 5 ดาวเนี่ย rate ก็ต้นทุนที่ 1,000 เขาก็จะบอกอยู่นะครับว่าระยะคืนทุนกี่วันก็ลองดูดีๆในตารางตัวนี้นะ สามารถแคปหน้าจอไปได้เลย เพื่อที่จะไปประกอบการพิจารณาในการที่จะลงทุนซื้อฮีโร่แต่ละตัวเนาะว่าเราอยากได้ฮีโร่ตัวไหนตัวไหนเหมาะกับเรานะครับ ก็ลงทุนดีๆแล้วกันลองดูตารางเป็นหลักนะครับ แล้ว Sigma ก็จะมาแชร์ในส่วนของประวัติการถอนล่าสุดของ Sigma แล้วกันนะครับ ล่าสุดหรือว่าภายในเดือนนี้หรือปลายเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คลิกที่กระเป๋าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของเรื่องการถอนก็คลิกที่ถอน แล้วก็บันทึกการถอนด้านขวาล่างตรงเนี้ยสังเกตว่าตรงเนี้ยเนี่ย Sigma ได้ถอนไปบ้างแล้วนะครับเนี่ยถอนไปเมื่อวันที่ 7 เดือนนี้นะครับ ปลายเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับถอนเป็นรายสัปดาห์เลยนะครับเนี่ยก็ประวัติการถอนของ Sigma ประมาณนี้นะครับ Sigma ก็จะเป็นส่วนของการถอนเข้า Binance นะครับ ส่วนของ Binance ของ Sigma Sigma ก็จะโชว์ให้ดูแล้วกันเนี่ยคล้ายๆว่าเป็นสลิปแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับล่าสุด นะฮะว่า Sigma ได้ทำการถอนเข้า Binance จริงนะฮะลองเทียบกันดูนะครับอย่าลืมว่าทุกๆการถอนมีค่าธรรมเนียมนะครับ อย่างที่ Sigma ถอนตอนนี้ก็คือในส่วนของการถอนที่มี USDT มากกว่า 50 เหรียญขึ้นไป ตรงนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียม 2%นะครับ ก็จะโดนหักค่าธรรมเนียมไป จะสังเกตว่าตัวเลขอาจจะใกล้เคียง หายไปประมาณ 1 เหรียญอะไรประมาณนี้ครับ เป็นค่าธรรมเนียมในการถอนนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้สลิปล่าสุดของ 3 ครั้งที่แล้วหรือ 3 สัปดาห์ที่แล้ว ตัวเลขก็จะใกล้เคียงหรือตรงกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในส่วน ID Sigma ที่เอามาให้รีวิวในส่วนของทุกคลิปทุกคลิปเนี่ยไม่ใช่ ID ของทีมงาน ไม่ใช่ ID ของอะไรที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นการโกหกหลอกลวงอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไอตัว ID เนี้ยเป็น ID ที่ Sigma สมัครเองนะครับ แล้วก็ทดลองเล่นแล้วก็ทดลองในส่วนของการเชิญเพื่อนแล้วทำค่าคอมมิชชั่นอะไรเนี้ยทำเองหมดเลยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้อยู่ก็ไม่ได้เป็นเงินที่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สังเกตว่าจะมีการถอนตลอดในส่วนของทุกสัปดาห์ของ ID Sigma นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะนะครับ เป็นยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับ ถ้าสมมติว่าสงสัยในส่วนของตัวเกมส่วนไหนก็สามารถ inbox มาหา Sigma ได้นะครับ ทางเพจได้เลยนะครับ ก็จะเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาเราจะลงทุนอะไรนะครับ เราต้องดูในส่วนของการคืนทุนระยะเวลาในการลงทุนไม่ใช่ว่าลงได้ปุ๊บคืนทุนได้กำไรปั๊บไม่ใช่นะครับ ลงไปปุ๊บเราต้องดูระยะเวลาในการคืนทุนแล้วก็ในส่วนของเมื่อไหร่ถึงเราจะได้กำไรแล้วทั้งหมดแล้วกี่วันกำไรเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็ฝากศึกษาด้วยนะครับ คนที่เล่นใหม่ก็อย่าลืมกรอกในส่วนของโค้ดเชิญของ Sigma เพราะว่าคุณก็จะได้เหรียญฟรีไปใช้เลยในช่วงต้นเกมนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่เหรียญลองใส่กันดูแล้วกันนะครับ จะได้เป็นเหรียญสีฟ้าด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถสวิตช์ไปเป็น USDT ได้นะครับ หรือเอาเหรียญสีฟ้าไปลองเล่นดูก่อนนะครับสำหรับวันนี้ Sigma ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สงสัยอะไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้หรือ inbox มาหา Sigma สวัสดีครับ